2022 แล้วคลาสนี้เล่นยังไงนะ Clown เป็นสายมีดนะครับ อยู่ใน Scout นะ จุดเด่นของ Clown เลยคือการ burst หนึ่งเป้าที่ combo ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ อาจจะติดอันดับแรงที่สุดในเกมนะสำหรับสายกายภาพ แต่ข้อเสียก็คือ skill หมู่จะไม่ค่อยมีนั่นเองนะครับผม Clown มี skill ใช้งานอยู่ทั้งสิ้น 6 skill นะฮะตามที่เห็นในภาพนี้เลยครับ อ่ะเริ่มกันที่ skill แรกสุดเลยนะฮะ Spinning Knife นะครับ Spinning Knife เนี่ยจะเป็นท่าปามีดใส่หนึ่งเป้าง่ายๆ แบบนี้เลยแบบนี้นะครับ โดยหลังจากปาแล้วเนี่ยจะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะมีมีดตกพื้นอยู่ใกล้ๆอย่างที่เห็นนะฮะ โดยถ้าเกิดมีมีดตกพื้นเนี่ย Spinning Knife ก็จะทำการโจมตีเพิ่มไปอีกหนึ่งฮิตนะครับผม เป็นท่าที่ค่อนข้างใช้ง่ายครับ ไม่มีอะไรก็โยนๆไปเลย cooldown สั้นด้วยอีกต่างหากนะฮะ ท่าต่อไปเลยนะครับผม Replica นะครับ Replica เนี่ยจะเป็นการโยนมีดประมาณ 4 เล่มนะครับ น่าจะใช่นะ4เล่ม
뭐가 진짜게?
นี่นะครับผม จะเป็นการโยนออกมารอบตัวทำ damage ตอนตกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้มีดที่ตกลงมาเนี่ยก็สามารถใช้ combo กับท่าอื่นต่อได้อีกนะครับ mechanic ของการเล่นคลาสนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการเล่น combo กับมีดที่มันตกพื้นอยู่นะฮะ ซึ่งท่าที่เราจะเอาไว้ใช้ปิด combo ก็คือ Climax ครับผม Climax จะเป็นการโจมตี 5 ครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเกิดมีมีดตกพื้นก็จะทำการเสกมีดที่ตกพื้นมาโจมตีซ้ำเพิ่มเติมนะ สูงสุดคือใช้มีดที่ตกพื้นอยู่สูงสุด 10 เล่มนะครับผม อ่ะยกตัวอย่างเช่นโยน Replica ทิ้งไว้ครับ แล้วก็ใช้ Climax นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าตัวละครจะหยิบเอามีดที่ตกพื้นมาปาเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับทำ damage เพิ่มมากกว่า 5 ฮิตนั่นเอง อ่ะส่วนท่าสีฟ้า 2 อันนะครับ อันแรกเป็น buff ครับผม Trick or Treat นะฮะท่านี้จะเป็นการ drop มีดไปด้วยนะครับ คือโยนมีดทิ้งไว้ประมาณ 2-4 เล่มแบบสุ่มนะฮะ จากนั้นจะสุ่มว่าจะเป็นการ buff Trick หรือว่า Treat นะครับ โดยอันนึงเนี่ยจะเป็น buff เจาะเกราะให้กับเราจำนวนมหาศาลนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ Clown burst บอสแรงมากนะฮะ ส่วน Treat เนี่ยก็จะเป็น debuff ที่ตัวศัตรูนะครับ ซึ่งลดป้องกันนะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ตามแต่ก็ค่อนข้างส่งพลังอย่างมากเลยนะครับ ท่านี้cooldown ค่อนข้างนาน แต่ buff อยู่แป๊บเดียว ดังนั้นจะเหมาะกับการใช้ burst combo แค่1เซตเท่านั้นนะฮะ อ่ะนี่ครับ Trick or Treat
신기하지?
โยนมีทิ้งไว้ต่อนะครับ
뭐가 진 짜게?
แล้วก็ Climax Mid นะครับ หายไปเลยนะฮะ ส่วน Clown Walk ท่านี้เป็น CC นะครับผมเวลากดใช้จะไม่มี damage อะไรนะฮะ แต่ว่าตัวละครเรากดค้างก็จะเป็นการเต้นนะครับ ส่วนศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยก็จะขยับไม่ได้นะครับ3วินาที ส่วนใน PVP เนี่ยจะเปลี่ยนจากขยับไม่ได้เป็น slow แทนนะฮะมันจะขี้โกงเกินไป Clown Walk เนี้ยสามารถอัพ attribute ให้มันทำ damage ได้นะครับผม โดย attribute นี้จะชื่อว่า Cheat Box นะฮะ คือตัวนี้นะครับผมนะถ้าเกิดอัพอันนี้ไปนะครับ จะลบผล slow กับลบผลล็อกขาออกเปลี่ยนเป็น skill โจมตีนะครับ คือมันจะสร้างกล่องตัวตลกออกมาสูงสุด4กล่อง แล้วก็ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามไม่แรงเท่าไหร่นะครับท่านี้ไม่แนะนำให้อัพนะ แล้วก็ulti ครับผม Fatal Roulette นะครับ จะเป็นการหมุนตัวปามีดออกไปรอบๆตัว ท่านี้คือ skill หมู่ท่าเดียวของเรานะครับผม กดค้างเพื่อปานะฮะ อย่างที่เห็นนะครับท่านี้โยนมีดตกทิ้งไว้มหาศาลนะครับ ซึ่งเราสามารถ combo ต่อจากเซต burst บอสทั่วไปได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เป็น combo ประมาณนี้นะครับ ก็คือ Trick or Treat buff ก่อนครับเรบิก้าโยนมีดเพิ่มจำนวนมีด จากนั้นก็ ไคลแม็กนะครับ โยนไป1เซตก่อน แล้วก็ปิดด้วย Fatal Roulette นะครับ Fatal Roulette นี่ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ คือจะโยนก่อนไคลแม็กก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าจะโยนก่อนไคลแม็กเนี่ยก็คือใช้ต่อจาก Trick or Treat ได้เลยนะครับผม คร่าวๆของบ่ง Clown ก็จะประมาณนี้นะจำง่ายๆครับผม โยนมีดทิ้งไว้เยอะๆนะฮะ แล้วก็ตามด้วยไคลแม็กปิด combo ครับแค่นั้นแหละนะฮะ เล่น Clown มันไม่มีอะไรเลยครับมันวนอยู่แค่2อย่างนี้ Clown เป็นคลาสที่เก่งด้วยตัวมันเองนะครับ combo มันเล่นกับตัวเอง ดังนั้นมันจะไม่มี combo อะไรกับคลาสไหนเลยนะครับ ทำให้ตัวมันสามารถเอาไปเล่นได้กับทุก build ของ Scout เลยด้วยเหตุผลนี้นั่นเองนะครับ 2022 คลาสนี้เล่นยังไงต่อไปจะเป็นคลาส Ardito นะครับผม Ardito อยู่ในหมวดของ Scout สายมีดเหมือนกับ Clown แล้วก็ Rogue และอื่นๆนะครับผมในบรรดา Scout สายมีดเนี่ย Ardito เนี่ยชำนาญที่สุดทางด้านการเคลียร์มอนหมู่นะครับเป็นคลาสที่ฟาร์มสบายที่สุดแล้วในบรรดา Scout สายมีดนะฮะ ซึ่ง Scout สายมีดมันมีข้อดีร่วมกันหมดก็คือ burst บอสหรือ burst หนึ่งเป้าได้แรงนะครับเก็บหนึ่งเป้าเน้นเป้าเดี่ยวนะฮะทำให้ Scout สายมีดส่วนใหญ่จะมีข้อเสียทางด้านการตีมอนหมู่ ซึ่ง Ardito คือตัวที่มาเติมข้อเสียตรงแก้ข้อเสียตรงนี้ครับก็คือตัวคลาสเนี่ยเป็นคลาสที่เอาไว้ทลายมอนหมู่โดยเฉพาะเลยนะฮะแต่ก็มี damage หนึ่งเป้าที่ค่อนข้างไม่แย่เท่าไหร่นะครับแต่ข้อเสียของ Ardito เลยก็คือมันต้องการของเฉพาะทางนะครับเนื่องจาก skill เป็นการโจมตีแบบกดค้างดังนั้นเวลามันจะใช้ชุดเกราะเนี่ยนะครับเขาจะใช้ชุดดาเลียนะฮะ Infinite Blessing นะครับชุดนี้นะครับ นะถ้าเกิดใครจะ main class นี้ก็จะใช้ชุดนี้กันเป็นหลักนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับสายอื่นๆในเกมกว่า 99% ที่จะใช้ชุด Overload แปลว่าถ้าเกิดคุณจะ main Ardito เนี่ยคุณก็ ต้องทำชุด แยก เฉพาะทางของมันเลยถ้าจะแรงที่สุดนะครับ Ardito ค่อนข้างไปได้ดีกับคลาส Clown เพราะว่า ulti ของมันกดค้างเหมือนกันทำให้เล่นกับชุดดาเลียได้ทั้งคู่นั่นเองนะฮะ Ardito มี attribute สำคัญที่จะต้องเรียนก็คือตัวนี้นะครับผมคือ Assault นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวข้องกับการทำให้ Mechanic Stack ทำงานนะครับผม อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ Art Leather Mastery Plate ที่ทำให้ Ardito ถึกกว่า Scout สายอื่นในเกมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่ชุด Leather 4 ส่วนเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันอีก 25% แล้วลด damage ที่ได้รับอีก 5% ซึ่งทำให้แม้จะใส่ชุด Leather ก็มีพลังป้องกันสูงเทียบเท่ากับการใส่เกราะเพจเลยนั่นเองนะครับผม Ardito จึงเป็น Scout ที่ถึกพอสมควรเลยครับ skill ของ Ardito มีทั้งสิ้น 6 ท่าเป็น skill โจมตี 5 ท่านะครับ และเราคงใช้ไม่หมดหรอกนะฮะ อ่ะมาเจาะลึกกันทีละท่าเลยดีกว่าครับผม Granata นะฮะ skill โยนระเบิดนะครับ จะกดใช้จะเป็นการโยนระเบิดไปด้านหน้าระยะตายตัวนะครับ เราเล็งไม่ได้จ้ะ แบบนี้นะครับ ระเบิดมีระยะโจมตีที่ค่อนข้างกว้างทำให้โดนมอนได้หลายตัว นี่คือสาเหตุนะครับที่ทำให้ Ardito นั้นเคลียร์มอนค่อนข้างดีนะฮะ สังเกตดีๆนะครับ เวลาเราผมกด skill โยนระเบิดไปเนี่ย มันจะขึ้นเป็น stack ตรงกลางหน้าจอนี้ stack นี้มีชื่อว่า Gunpowder นะครับผม ซึ่งจะทำให้ skill ของ Ardito ทั้งหมดนั้นเพิ่มโอกาสตีติด critical นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือบวกตายตัวเลยนะฮะ ไม่ได้ไปทบกับ stat นะฮะ แบบถ้าเกิดมันเขียนว่าบวก 2%ก็คือ 2%คูณ5บวก 10% บวก 10%ตายตัวเลยนั่นเองนะครับ กรานาต้านั้นอาจจะดูเป็นข้อเสียที่ว่ามันเล็งไม่ได้ แต่มันมี attribute ที่ช่วยให้เล็งได้อยู่นะครับ อันนี้นะจ๊ะ ชื่อว่า aim นะครับ ตัวนี้เลยครับ กดเรียนก็จะทำให้เราสามารถเล็งพื้นที่โจมตีกรานาต้าได้นะฮะ อยู่ไหนวะ นี่นะครับ อันนี้ นี่นะครับ พอเรียนเสร็จกด skill กดค้างไว้ก็สามารถเล็งพื้นที่ระเบิดได้นะครับ มอนที่โดนระเบิดนั้นจะล้มลงไปประมาณครึ่งวีนะฮะ ถือเป็น CC แบบเบาๆนะครับค่อนข้างใช้ง่ายเลยแหละ ท่าต่อไปครับผมเทรกานาเตนะครับ ก็จะเป็นการโยนระเบิดค็อกเทล 3 อันนะครับ ที่ทำไฟไหม้ damage ต่อเนื่องนั่นเอง เหมือนกันครับ ก็คือปกติจะเล็งไม่ได้นะฮะ แต่เราสามารถอัพ attribute aim ให้มันเล็งพื้นที่ได้นั่นเองนะครับผม ท่านี้จัดเป็น skill ปาระเบิดนะครับ ก็คือทำให้ได้ stack crit rate ด้วยเหมือนกัน จะเห็นว่าทางด้านการโจมตีเป็นพื้นที่คลาสนี้ถือว่าไม่แย่เลยนะครับผมท่าค่อนข้างวงกว้าง อีกอย่างหนึ่งนะครับคือระเบิดไฟ 3 อันเนี่ยนะฮะ hitbox แยกกันแปลว่าถ้าเกิดคุณเอาไปปาใส่ตัวใหญ่ๆ อย่างเช่นบอสเนี่ยก็จะโดน damage จากไฟทั้ง 3 จุดพร้อมๆกันนะครับ เพิ่ม damage เป็น 3 เท่าเลยนั่นเองอาริโต้จึงไม่ได้ตีบอสแย่เลยแม้แต่น้อยครับแค่อาจจะต้องเล็งดีๆหน่อย เช่นเดียวกับท่ากรานาตานะครับท่านี้มี attribute ให้เล็งนะครับ ก็คือกดใช้เพื่อเล็งพื้นที่ปาได้เลย
이 정도 난전지.
ท่าต่อไปนะครับลิตราซี่นะครับท่านี้จะเป็นการโยนระเบิดพร้อมกับตัวเราที่กระโดดถอยหลังนะครับ จังหวะที่เรากระโดดถอยหลังนั้น เราจะเป็นอมตะไม่โดนการโจมตีใดๆเลยนั่นเองนะครับ ใช้เป็นท่าหลบการโจมตีสั่งตายของบอสได้นะครับ นี่นะฮะ
정신없지?
หลบทุกการโจมตีเลยครับ แล้วตัวท่านั้น damage ค่อนข้างจะแรงมาก แต่เนื่องจากการใช้หลักๆ ก็คือจะไปใช้ที่การหลบหลีกนะฮะ คนส่วนใหญ่จึงอัพท่านี้แค่1แต้มเท่านั้นนะครับ ไม่ค่อยนิยมอัพเยอะกว่านี้ แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจใน skill การหลบของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็คืออัพท่านี้เต็มเพื่อหวัง damage ได้เลยนะ ท่านี้ค่อนข้างแรงมากๆครับ ท่าต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ Recupero นะครับ ท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเติมเลือดให้กับเราทันทีนะฮะ เรียกง่ายๆครับ ก็คือท่า heal นะครับ เป็นท่า heal ตัวเองนะครับ นี่นะครับ เลือดผมลดนะฮะ กดท่านี้ไปฉีดยา จึ๊บนะครับ เป็นการ heal นะฮะ เป็นท่า heal ตัวเองครับผม cooldown 40 วินาทีเนี่ย ก็อย่าหวังอะไรกับมันมากมายเลยนะครับผมมีล้าง debuff ด้วยนะถ้าเกิดอัพเยอะๆ ส่วนใหญ่กดยาก็แก้ไขได้ครับ ดังนั้นท่านี้ก็อย่าไปเสียแต้มอัพมันเลยนะ มันมี art อยู่ครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบ art มันเท่าไหร่ เนี่ยนะฮะ ท่าโจมตีท่าที่ 4 ชื่อว่า Invasion นะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่ใช้มีดโจมตีนะ ท่าปกติของเราเป็นท่าใช้ระเบิดโจมตีนะครับ Invasion จะเป็นการแทงไปข้างหน้า 4 ทีติดแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับว่า stack ที่เราได้จะเป็น stack คนละอันกับ stack ระเบิดนะ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม Final Damage ให้กับ skill ของคลาสนี้นะครับ ก็คือเป็น skill ที่ใช้มีดนั่นเอง ตอนนี้เรามี stack 2อย่างที่เราต้องเลี้ยงนะครับ ก็คือ skill ระเบิดกับ skill มีดนะฮะ skill ระเบิดได้ cri นะครับ skill มีดได้ damage นะครับสองอันนี้ stack แยกกันนะครับ ตัวท่านี้ damage ไม่ได้รุนแรงมากมายครับ นิยมเอาไว้แค่1แต้มเพื่อเอาไว้ใช้เก็บ stack แค่นั้นเลยนะครับผม ตัวท่านี้นะมี attribute ที่สำคัญ 2 อันก็คือชาร์จครับผม โดยหลังจากที่เราใช้ skill นี้เนี่ย ก็จะเป็นการ buff ลด damage แล้วก็เพิ่มวิ่งไวให้กับเรานะฮะทำให้เพิ่มความคล่องตัวให้กับเรานั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับ นอกจากนั้น skill นี้เนี่ยก็ถ้าเกิดเรามี stack ระเบิดอยู่นะครับ skill นี้จะใช้ stack ระเบิดเพื่อทำ damage เพิ่มนั่นเองนะครับ แบบนี้นะ อันนี้คือใช้แบบปกตินะครับ นี่นะฮะใช้แล้ววิ่งไวขึ้นนะครับ อ่ะต่อไปคือถ้าเกิดผมมี stack ระเบิดนะครับ แล้วผมใช้ท่านี้ มันจะเพิ่ม damage ระเบิดตอนท้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ เอาใหม่นะ แบบนี้ นี่นะครับ มันจะ damage ระเบิดเพิ่มอีกหนึ่งทีนะฮะ ต่อไปคือ ulti ของคลาสนี้ครับที่ชื่อว่า Taglio นะฮะ skill นี้เป็นกดค้างครับ หลังจากกดค้างก็จะเป็นการไล่ฟันไปด้านหน้าอย่างต่อเนื่องครับ นี่นะฮะ ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 1.5 วินาทีโดยประมาณ สามารถอัพเพิ่มเป็น3 วินาทีได้นะครับ จะทำให้ท่านี้วิ่งฟันต่อเนื่องมาก ๆ เลยแหละ นี่นะครับ attribute วิ่งฟันจะชื่อว่าTenacity นะฮะ เพิ่มระยะเวลา skill เป็น 5 วิ แต่ว่าเพิ่ม cooldown 10 วินะครับ แล้วก็ผลเพิ่ม speed จะไม่มีแล้วนะ ก็แนะนำให้อัพไว้นะครับ เพราะเราหวัง damage นะฮะ ท่านี้ค่อนข้างแรงมากครับ ถ้าเกิดกดได้เต็ม ก็จะเป็นนี่นะฮะ Tenacity แล้วก็ remove knockback ด้วยนะครับ มันจะได้ไม่โดนผลักออกตอนที่เรากดใช้ อ่ะ นี่นะครับ กดค้างเลย นี่นะครับ มันดูเหมือนช้าๆนะตอนวิ่งแต่จริงๆ คือต่อให้ยืนฟันหรือว่าวิ่งฟันก็ damage รัวเท่ากันนะครับผม การเล่นคลาสนี้จึงไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ก็คือโยนระเบิดโยนระเบิดโยนระเบิดแล้วก็แทงนะครับ พยายามเก็บ2 stack ให้ได้เต็มก่อนที่เราจะใช้ ulti ของเรา Taglio เพื่อทำ damage แบบจ่ายเต็มที่นั่นเองนะครับผม ซึ่งการบน combo ก็ง่ายๆครับ ก็คือโยนระเบิด 2 ทีนะครับ แทง แล้วโยนระเบิดไฟจากนั้น Taglio ครับ stack ทุกอย่างจะเต็มพอดีนะฮะ ก็เคลียร์มันหมูได้สบายนะครับท่านี้วิ่งไปเคลียร์ไปได้นั่นเองนะฮะ 2022 คลาสนี้เล่นยังไง วันนี้มาพูดถึงคลาส Rogue กันนะครับผม Rogue อยู่ในหมวดโจรมีดนะครับ จุดเด่นเลยก็คือ damage หนึ่งเป้าที่แรงต่อเนื่องมากๆ และน่าจะแรงที่สุดใน Scout ตอนนี้นะครับ แต่ข้อเสียของ Rogue เลยก็คือเป็นตัวที่พึ่งของนะฮะ เนื่องจาก skill ต่างๆสเกลดีตาม level skill นะครับ ยิ่ง skill level เยอะจะยิ่ง cooldown ลดลงนะครับ ไม่เหมือนกับคลาสอื่นในเกมนะฮะ คลาสอื่น level skill เยอะเพิ่มแค่ damage แต่ Rogue เนี่ย นอกจาก level skill จะเพิ่มเยอะเราจะยิ่งลด cooldown ตัวมันเองด้วย ดังนั้นถ้าเกิด level skill มันเยอะมากๆเนี่ย cooldown skill จะวนต่อเนื่องมากๆเลยครับผม ซึ่งเยอะในที่นี้ไม่ใช่ว่าแค่เลเวลตันที่ 5 แน่นอนครับ อาจจะต้องมีต่างหูแล้วก็บวก gem skill แล้วอาจจะต้องบวกไวโวล่าของคลาสมันเองด้วยนะครับ เป็นคลาสที่ต้องลงทุนสูงนั่นเองนะฮะ เก่ง late game นะครับผม แล้วก็ข้อเสียอย่างชัดเจนเลยคือไม่มีท่าหมู่เลยแม้แต่ท่าเดียวครับผม ท่าหมู่โดยพื้นฐานมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะฮะ Rogue มีทั้งสิ้น 7 skill นะครับ แต่ว่าเป็น passive ไปแล้ว 1 skill นั่นก็คือ Sneak Hit นะครับผม Sneak Hit เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม crit damage ให้กับเรา 30%นะครับผม เมื่อโจมตีด้วยมีดจากด้านหลังนะฮะ แต่ถ้าเกิดโจมตีจากด้านอื่นนะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม crit เพิ่ม Final Damage เมื่อ crit เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเพิ่มแค่ครึ่งเดียวนะฮะ 30%นี่คืออัพ skill แค่เลเวล1นะครับ ถ้าเกิดอัพเต็มรู้สึกว่าจะ 50%นะฮะ ต้อง crit นะครับถึงจะเพิ่ม Final Damage ให้ แต่จริงๆ สายนี้ก็ crit ไม่ยากอยู่แล้วครับผม เพราะว่ามี Attribute ตัวนี้นะครับผม Dagger Mastery Sudden Attack ครับผม ที่จะทำให้เมื่อถือมีดเนี่ย จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับเรา 4%ต่อ Attribute นะครับ อัพ 5 ก็จะเพิ่ม 20%นั่นเอง แต่เราจะต้องถือมีด 2 ช่องเลยนะครับ ถ้ากรณีใส่ของ 2 ช่องได้นะ ถ้าใส่ของช่องเดียวก็ทำงานเต็มครับ แต่ถ้าเกิดใส่ 2 ช่องเนี่ย ต้องใส่มีดทั้ง 2 ช่องถึงจะเพิ่มเต็มนะครับ ถ้าเกิดใส่ช่องเดียวจะเพิ่มแค่ครึ่งเดียว ดังนั้นสาย Rogue ไม่เหมาะกับการเล่นไฮบริดกับปืนนะครับ ถ้าเล่น Rogue ก็คือต้องเล่นมีด pure เท่านั้นนะครับ อ่ะ มาดู skill โจมตีก่อนเราของเรากันดีกว่าครับ ท่าแรกครับไอ้ท่านี้ชื่อแก๊สน้ำตานะครับ จะเป็นการโยนระเบิดไปที่ตำแหน่งเป้าหมายนะฮะ ซึ่งทำให้เป้าหมายในนั้นติดสถานะตาบอดนะครับ โจมตีโดยการเล็งเป้าไม่ได้ เอาไว้shutdown สายธนูหรือสาย mage ที่เน้นเล็งเป้าได้อย่างดีเลยครับผม ท่านี้นั้นไม่สามารถโจมตีไม่มี damage อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอัพ art เนี่ยจะเปลี่ยนจากผลการทำให้ตาบอดเป็นการทำ damage ในเขตวงเวทอย่างต่อเนื่องนะครับไอ้ท่านี้นะ Lethal Gas นะครับ เปลี่ยนจากตาบอดเป็นการทำ damage ต่อเนื่องแทน ก็ไม่ได้หวังพึ่งอะไรมากมายครับ ใช้ตามประโยชน์ดีกว่า นอกจากนั้นไอ้ระเบิดควันนี้มีอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับผม Escape นะฮะ ตัวนี้นะครับผม คือเราสามารถใช้ได้แม้ขณะถูกโจมตีนะหรือติด stun นะครับผม เมื่อกดใช้เนี่ย ตัวเราจะเป็นอมตะทันที1วินาที และทำให้ศัตรูรอบตัวเราติดสถานะใบ้นะครับ พร้อมกับเพิ่ม speed อย่างมากให้กับเรานะฮะ ใช้หนีจากวงล้อมได้อย่างดีนะฮะ แบบนี้นะครับผม อ๋อต้องอัพขั้น5ต้องอัพ5แต้มขึ้นไปฮะโอเคอัพมาให้ดูก็ได้ นี่ แบบนี้นะครับ นี่นะครับฟึบ stealth เราหายตัวหนีมาเลยนะฮะ มันจะใบ้นะครับ ท่าต่อไปกันครับ Feint นะครับท่านี้เป็นท่าเปิด combo ครับผมจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูด้านหน้าพร้อม warp เข้าด้านหลังศัตรูนะฮะ แบบนี้นะครับ โจมตีแล้ว warp เข้าหลังซึ่งแน่นอนว่ามันจะ combo ต่อด้วยท่านี้ทันทีครับผม backstab นะฮะท่านี้ใช้ได้3ครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับครั้งแรกเมื่อจิ้มไปเนี่ยศัตรูจะติดสถานะ stun นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คือจะเป็นการเพิ่ม damage เมื่อโจมตีจากด้านหลังศัตรูนะครับผมและถ้าเกิดใช้3วินาทีต่อเนื่องหลังจากใช้ท่า Feint ก็จะ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม นี่นะฮะ Feint เนี่ยจะมีผลกับการที่ทำให้หลังจาก warp เข้าหลังศัตรูเนี่ยศัตรูจะเผยจุดอ่อนนะครับทำให้โดน damage จากท่าอื่นของ Rogue แรงขึ้นนั่นเอง นะฮะ combo เบื้องต้นก็จะเป็น warp backstab 3ทีติดครับ นี่นะฮะ ต้อง combo ให้เสร็จก่อนที่อีกฝ่ายจะหันหลังมาได้นะฮะ ท่านี้ครับ Burrow นะก็เป็นการมุด นะครับระหว่างที่มุดเนี่ยเราจะไม่โดนโจมตีอะไรเลยนะ กดใช้ skill อีกรอบจะเป็นการโผล่ขึ้นมาแล้วก็ใบศัตรูรอบๆครับ นี่นะฮะ ใบนะครับโจมตีไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ Evasion ครับเป็นท่า buff หลบหลีกอย่างมหาศาล10วินาทีซึ่งน่าเสียดายครับเกมนี้ค่าหลบหลีกต่อให้ buff มหาศาลแค่ไหนโอกาสหลบหลีกสูงสุดในเกมนี้อยู่ที่ 50% นะครับไม่สามารถทำหลบลอยได้นั่นเองนะฮะ มันเลยไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับแถม cooldown ก็ตั้ง50วินาทีไม่แนะนำให้อัพอย่างยิ่งเลยนะครับผม ถ้าจะหลบแนะนำว่าให้ใช้ระเบิดแกนน้ำตาหลบดีกว่านะครับอย่าเอาไปหวังพึ่ง status หลบหลีกนะ โยนทิ้ง ulti ของเรามีชื่อว่า Nitro นะครับจะเป็นการปามีดใส่หนึ่งเป้าหมายนะฮะแบบนี้นะครับ
10점 만점.
ซึ่งศัตรูที่โดนปามีดใส่เนี่ยก็จะติด debuff นะครับก็คือไม่สามารถหลบหลีกได้นะฮะหรือค่าหลบหลีกเป็น0นั่นเองนะครับผมนาน6วินาทีนะฮะ แล้วก็ลดค่าบล็อกด้วยนั้น20วินาทีนะครับเอาไว้เจาะบล็อก ก็ได้นะฮะ เจาะได้ทั้งพลาและเจาะได้ทั้งแทงนะครับ Rogue นี่ตุ๋ยหลังแหกหมดนะฮะ combo เต็มๆหลังจากที่เราได้ ulti ก็จะเป็น warp ปามีด
10점 만점.
backstab 3ทีครับ อารมณ์จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ปามีดซ้ำอีกทีนะครับ ถ้าจะเอาแบบเล่นละเอียดมากๆครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ warp backstab ครั้งที่1ปามีด backstab backstab ปามีดครับ
10점 만점.
อันนี้คือ full combo นะฮะแต่เล่นยากจัดๆเลย ถ้า Night Throw เนี่ยจะมี art ที่ชื่อว่า Zenith นะครับผมซึ่งจะเปลี่ยนจากการปามีด1เป้าเป็นการปามีดรอบตัวนะฮะ ไอตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้แก้ข้อเสียของ Rogue ที่ไม่มี skill โจมตีหมู่ได้ แต่การปามีดรอบตัวเนี่ยจะลบไอผล debuff ที่ค่าหลบหลีกเหลือ0ออกนะครับ เหลือแค่เป็น skill damage เฉยๆเลยนะฮะ ซึ่ง damage ของท่านี้ก็ไม่ได้แย่อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งของ Nitro ที่ทำให้ Rogue เก่งมากๆเลยก็คือ ที่ skill level 7 ขึ้นไปนะครับผม cooldown ของท่านี้จะลดลง 1 วินาทีนะครับ โดยจะลดได้ต่ำสุดคือเหลือ 8 วินาทีนะฮะจาก 15 วินะครับทำให้ถ้าเกิดคุณมีต่างหู skill ของ Rogue แถว3บวก3เลเวลขึ้นไปนะครับผมจะทำให้ Rogue เนี่ยบน combo ของท่านี้ได้ไวมากๆนะฮะแค่นี้เองครับ Rogue นะฮะตัวค้ามันไปได้ทั้ง PVE และ PVP นะครับ PVE เนี่ย burst หนึ่งเป้าแรงมากๆเลยนะฮะนิยมเอาไว้ burst บอสครับผม PVP ก็นั่นแหละครับล็อกดาวน์เก็บหนึ่งศพเลยนะฮะ